สวัสดีครับผมพอกับผม เซลล์ปุ้ยครับ วันนี้มาไถนาครับวันนี้ ตอนนี้เราจะเก็บหัวมุมนะครับ ของผมก็ใส่สามสิบเก้าแรงนะครับผมรุ่นน้อยของยันมานะครับ นี่นะครับ ว่าจะปลูกแตงโมครับปลูกไว้งานหนึ่งปลูกพอได้กินครับ ใส่เก็บมุมครับผม มันมีคนไทยให้ครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวจะงอยเดี๋ยวผมเก็บกันแยกกันหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้ ไถนาเจ้าของนะครับ ก็จะปลูกแตงโมไว้กินนะครับเนาะ ของผมก็ใส่สามสิบเก้าแรงนะครับ ยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับตอนนี้ขอจูดกันนะครับเฟื่องหลายแห่ง นะครับใช้ได้ รอบหนึ่งครับ รอบครึ่ง นะครับรอบครึ่งแล้วครับผม รอบหนึ่งพันมารอบครึ่งรอบที่สองกำลังจะเข้าครับแต่ว่า ขอจูดก่อนนะครับ ของผมใส่ฟันหกนะครับฟันยันม่านี่หนัก หนักดีนะครับ ก็เขาดีอยู่ครับผมแต่ว่าก็เลยอยากจูดนำนะครับ ตัวนี้ไถเองด้วยครับ มันเป็นคนไทยให้นะครับ เดี๋ยว ขึ้นไทยอีกรอบหนึงเดี๋ยวผมถ่ายรีวิวให้นำครับผมรุ่นนี้ใช้ดีนะครับ เอาดีอยู่ครับผม ภาพอาจจะบอชัดนะครับเด้อ ว่า ครับเองไทยเองนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับผม ขอบคุณครับ